ว่าเดี๋ยวฟังนั่งคือเก่า
เบิ่งเขาจะมา
ดูเด็กจังหน่อย
ไม่ไฟเด็ดมันก็ได้
ยัง
สำหรับเพื่อนมีไฟเด่นไพ่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ
เดี๋ยวมาที่บรรณากันสิอนามัยค่ะ
ทักทายสบายดี หมอถ่ายเลยเลยเนี่ยว่าบี
โรคไทยใหม่บ่เอานะ
มาเบิ่งแม่ครัวเนาะโอ้เฮ็ดหยังนี่บ่บี
ไปดีเด้อ ถ่ายก็ว่า
สาวบ่บีโอ้ <laughs> แล้วสาวดุล แล้วสาวนุ่นเนาะ กวาวพริกอ๋อเกียมบ่นี่
เตรียมงานแต่งเบาหน่อย
<laughs> เกียมงานแต่ง นี่พี่น้อง มื้อนี้
อ๋อ
เกียมมัน
นั่งลง
รับแขกเนาะ แขกมาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละ
แม่
มาแต่นครพนมเนาะ กำลังเดินทาง
แม่ย่า
แม่
แม่ย่า
<laughs>
แม่ย่าสายป่านสิมามื้อนี้
ก็คือเมียสายป่านเนาะเดินทางมาเฮาอี อีหน่อยเอาอิหยังสไป
จ้า
รถจักร
ย่านบ่ฮู้จักทางเพิ่นสิเอารถมาหอดสิเลย
ไปไปหับส่งมิกปู
บ่ปากเซ
อยู่ปากเซ
เออเขามาหอดตรงนี้
เอา
เอามาหอดสองหนึ่ง
ครับ
เป็นเทียนสารมันเป็น
อืม ที่เราก็สิเฮ็ดให้กับเขา ที่แล้วกูว่าสิโอ๊ตกูแม่เฮ็ดนี้
อันนี้อีแม่เนาะพี่น้องในบรรยากาศ
กูยาน้ำบ่
โอเค
คั่วเป็ดขาเป็ดสองตัว <laughs> ขาเป็ดสองตัวเขาว่า เห็ดแบะเนาะอีกบ่
แม่หันตอนแรก
ตอนแรก
อืม ตัวนี้ค่ะพี่
อ๋อขาเป็ดเนาะตัวนี้ สิมีแต่ปิ้งกับหยัง
ติดตามมาคง
ปิ้งตำบักหุ่ง
บ่เท่านั้น คือบ่เห็นลาบเห็นหยังเขาจะบ่อยากบ่
พอละเด้อเลย ฮะ
อีหน่อยว่าตามมาคงกับปี
หน่อยบ่ปิ้งเอามันยาก ดาบมันหยานบ่พอเอาเป็ดกับตัวนี้
ฉันมาปีกแบบนู้นมันก็แซ่บ
หืม
แบบว่าสิบสองคนนึงแม่สิได้
อืม
แล้วคนก็
สำหรับมันแล้วมันมาหน่อยนะสิบสองคนนะ
ก็หลายหั้นแหละสาวคนเฮาแน่เด้
ถ้าว่าสองคนนะสำหรับเฮานะบ่
เนาะ
แต่คนเฮาแน่
ได้ เออ
ทำนั่นได้อีบ่ก็เด็ก
เกียมพี่น้อง
กับมันนี้ปีกเป็ดสองถุง
พริกเป็ดสองถุง
อืมเอามาซับใส่กัน
อืม
ตอนแรกเนาะเราสิเฮ็ดแบะเฮ็ด
แม่ก็เฮ็ดดาบแม่เกียมเฮ็ด
คั่วแบะ
มาพี่
มา
มา
อะเวะ
กิน
แล้วเด้อ
มาพี่อ่ะอืม
โอ้คันกินแบะสิไปได้อีบ่เลย
ที่ภาษามันท่านได้เต็ม
เพื่อมันจะไปฮอดที่ภาษาอะไรนะบัดนี้
กำลังคั่วพี่น้องเอ้ย
แม่มันกินได้ท่านมาเสีย
ว่าสิไปอั่น
ก็ฮะ
เพื่อนพี่ว่ากินอยู่บ่แม่อยากเด้แต่ว่าเนาะซุมเฮาอันนี้สิไปได้อีก
เด้อทุ่ม ไปอั่นดำนาซอยอีตีเพิ่นแหน่แต่ว่าบ่ได้ไป
คือกัน คือกัน
เออขาซะ
พระองค์สามี
พี่สาวเนาะนี่แหละบรรยากาศ
มาไปคุดมา
จักเขาเจ้ามาฮอดไสแล้วยังบ่ทันรู้เนาะ
หอดตกเลย
ฮอดสองเมกละ เพิ่นออกมาแต่ตีสี่เนาะ
เพิ่นออกมาตีหมด
แต่เลิกเนาะ
มาหอไว้เนาะ
นครพนมบ่ไกลบ่เอ่ยบุญ
ไกลเลยเว้ย
เพิ่นมาไปเลิกเนาะ
อืม เอื้อยครับ สายป่านก็ไปบ่
บ่
ไปพอพอสตานกับแม่
เดี๋ยวพ่อสปานกับแม่เนาะไป นี่นะพี่น้องอันนี้เฮ็ด ตัวนี้ที่ควายเฮ็ดหยัง
เขาหูว่าขยันนะเขาแน่
<laughs> และแล้วตีเพื่อนบุญเนอะ
มาแล้วมานี่แหละ มื้อนี้น่ะใส่บาตรมื้อเช้านี่
อ๋อ
แต่ว่า ไปสองคน
ไปแต่ปีใหม่
เอ้ยจ้อยบ่ได้บอกจะไปเอาหัวเขากล้วยเขา
ไปใช้หาหมอใช้กับรับจนตาย
กับผู้จอย
ห่มบ่
มากินยาแล้วมันมาแล้ว
พี่น้อง
เออตัวอันนี้เดี๋ยวไปเอาออกให้เอาไปเอาให้แม่
อันนี้แม่น้องอา แม่น้องเกเนาะมามานี่ <laughs> น้องอาเพิ่น
ไปดีพี่น้อง ไว้
ไปดำหน้าซอยสาวตีบส่วนกันอยู่พอกับว่าสิไปแต่ว่า ก็จะอยู่ถ่ายคลิปอยู่เฮือนก่อนซะ
บ่อยู่ ไปใครเครื่องบ่
บรรยากาศ
หน้าเชิญสติ
อืมเบียดดี
เป็ดตัวเองเนี่ยนี่เนาะ
อืม
เป็ด ในคอกบ้านนายเองเนาะที่เอื้อยเราเลี้ยง บรรยากาศ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ตัดภาพมาเอื้อยมาเด้อพี่น้องเอ้ยกับไอ้เชนเพิ่นไปรัด
พี่น้อง
ทีมงานอัน แห่เคยวะ <laughs> เขาเอิ้น
แม่นบ่
แม่ย่านี่เด้เพิ่นไปรัดอยู่ไปรัดฮอดไส
ไปรัดอยู่ปากเซ่
ไปรัดอยู่ปากเซ
เออให้แม่แล้วขับมารถมา เจอกันอยู่หนทางหั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่ยากเด้แต่ส่งเมฆมาหาปากเซ
อ๋อ
มันสิสับสนแต่หม้องปากเซมาหาบ้านเฮา
ตอนนี้ก็มาฮอดเด้อเด้อพี่น้องเพิ่นขามมาฮอดเด้อ
บ่กินกะทิมเนาะเจ้าเนาะ
ฮอด ถือว่าไวเติบเนาะ
ไว้เขาบ่คิดว่าสิฮอดไว้แนวนี้
ฮอดไวเออ บ่ายบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง
ข้อยคิดว่าสิฮอดบ่ายสาม มันรถส่วนตัวเด้เนาะ
อือ
มันบ่คือเรานั่งรถทัวร์
สวัสดีพี่น้อง ทางนี้เฮ็ดอีสัง สาวเนาะ
สบายดีตำบักหุ่งสุดอันนะ
ตำบักหุ่งวะนี่
ส่วนไอ้ดองกิน
โอ้สิโชว์ฝีมือเอง
อืม
<laughs>
กินได้อยู่บ่เนาะ
บ่บ่พลาดนะฝีมือเจ้า
เนาะ
เดี๋ยวจำแรงมันเกิน
นั่นหน่อยสวยมากเลย
แล้วก็กับสิก้อยไข่มดแดงนำอีก สู่เพิ่น
แต่จะพักอันนี้ก็ได้แต่ว่าเนาะ
เออสองอย่างนั่นแหละใส่
ทางนี้มันปิ้งเป็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไป อาหารเพลมื้อนี้
เนาะ
อืมเป็ด
ปิ้งเป็ดตำบักหุ่ง
ซับซับตัวเนาะ ตัวหนึ่งอยู่ใส่เลย ก็ใส่ได้บ่ได้แต่ละ เออ
บรรยากาศ ต้อนรับ ตอนเพลพี่น้องเอ้ยตอนแลงก็มีอีก
ถ้ากระโดนกับบ่มีเนาะกินกับก่อยไข่มดแดงเนาะ
คาบหนึ่ง
ก็คือกูไปเก็บแล้วหาเรื่องอันไหน เรื่องเขากระโดด
มีอยู่บ่ล่ะ
อีแมงบ่แต่เข้าไปคือบ่เห็นมี
ก้อยตอนนี้บ่
อ่ะมันก็สิก่อยแล้วบัดนี้
เอา
เอามานี่มาใส่ผักก่อน
บ่เผากันติเฮ้ยใส่ผักที่ดัง
นั่นเอา นั่นเราไปนึกว่าปลูกผักพร้อม
โอ้เขาบ่เห็นบักกอก
ใส่อิหยังก่อนว่าสิปลาแหลก
แดก
ใส่น้ำปลา
ปลาแดกปรุงบ่
ปลาแดกปรุง
ปลาแดกบ่ปรุงบ่ได้วะ ปลาแดกปรุงเลยเนาะ
ใส่ปลาแดก
ปรุงก็น้ำปลา
อืม
ปรุง
เนาะ
ใส่ใส่ปลาแดกปรุง
มันก็นัว พอแล้วมันสิ
จำได้แซ่บเลย
เออ เอาตัวนี้ก่อนเออ <laughs> เซฟด้วยนี่
เจ็บ
จะว่ามันเข้มมันแก้ไขยากบัดมันบ่เข้มเราจั่ง ใส่ใหม่
เอา
เอาแบบดูดนิ้วเลยนะ
มีบ่ได้
แบบนี้เลย หักนี่ก็
น้ำปลาอันเก่าเนาะจ้ะ มาพริกนี่เผ็ด
ตำครกเดียวนี่บ่ล่ะสาวอันนี้ แม่นบ่
เล่นเต้นสามโคกบ่คือกัน
<laughs>
บ่คือกันจักอันเด้อสามหกบ่คืออัน
สามโคกบ่คือกันเฮ็ดจังไดแม่นเฒ่าเอ้ย
ตำไปแล้วบ่
ดีเลย
บ่ได้คือจักของเหรอ ชิมบ่ฮะ
เอา มาให้อันประธานชิม <laughs>
เป็นได
เออหอม
เข้ม
จ๋า
โอเคนะ
ใส่หอมแดงแล้วเนี่ยใส่กรอบแดง
บ่บ่ ทำหน้าจะตกใจเลย
ใส่บักพริก
โอเค
บอกว่าเข้มก็บอกเลย
แม่นจะใส่
โคกสองต้องซี
มะนาวน้ำมะนาวอันนั้นบ่
ฮะ
หืมนี่นี่
อ๋อ อร่อยเลย
มาประธาน
ชิมเบิ่งดูจะชิมได้บ่
โคกสองต้องซีให้มันคือเก่าเด้
เข้มได้ บ่คือ
โคกสอง
ก้อยไข่มดแดงใส่หมูย่างอยู่บ่
บ่แล้ว
บ่ได้ใส่
ใส่
บ่
ใช่บ่ว่ามันเข้มเออบ่
ใส่หน่อยนึง
มันเออถ้ามันแม่มันบ่ได้ก็ใส่หน่อยนึงเออถ้าแม่มันบ่ได้ก็ใส่มันสม
มันแม่มันบ่ได้ก็ใส่เนาะ
มันแม่มันหลายบ่ใส่
เออมันหลายเติบเนาะ
เออถ้าแม่มันได้มันก็สมแล้ว
พากันกินข้าวแล้วบ่คนอยู่เฮือน
โอ้ยเดี๋ยวได้กินก่อน
เขาเจ้าคั่วเขาเจ้าก็กินก่อนแล้ว
เออ
กินเรียบร้อยแล้วมีแต่อันนี้ มีแต่ให้แขกเพิ่นนั่นแหละ
มันบ่ไหวโมกหรอมัน
เพิ่นพากันมาโอ้ย
บ่ายครึ่ง พอดีหอดบ่ายครึ่ง
สิบสามคนพี่น้อง
พอจึงพอโอ้คือไก่เลยลูกเว้ย
เสียง
รถ
รถตู้ได้คานมามันมันทางมันรถมันต่ำนะ
อ๋อ
มันเลยได้คานอืมทางทางมันสูงอะนะบ่มีบ่ดีมันสูง
รถทางบ่ดีเนาะ
บ่คือปลาแหลกบ่ดีดอก
กินอยู่ไสจับอยู่โต๊ะบ่เลยอยู่ไส
อยู่อันนั้นพุ่นแหละ
เอาใช้เลยเอา
อยู่เตียงนั่นเด้
เอาอยู่เตียงอันเนาะ
อืม
ไปทำสิมาเล่นดอง
มีแต่ว่า
ใช่มันน่าอยู่
ลองมันหน่อย
งานดองแต่ว่า
ใส่เบิ่งก่อนหมดแดงค่ะมันเปรี้ยวแล้วบ่ต้องใส่นะถ้าหมดแดงอันนั้นค่ะ
มันแม่บ่หลาย
แม่บ่ละที่มันก่อน ถ้าแม่มันเปรี้ยวมันก็บ่ใส่ ถ้ามันแม่บ่ได้เขาจะใส่
มันก็สมแล้ว
ส้มแล้วบ่
อืม
ตกแล้ว
อ่ะจะชิมแล้วบ่ชิมไหม
ใช่เฮ็ดหยังมาใส่ โอ้คือมาเข้มแท้ ได้แล้วมันตีแต่กำบาปแห้งแต่ก็มันตีแต่อันน่ะซาเฮ็ดกินเค็ม
อืม
มันบ่มาเข้มได้อัน เอออาจจะหมดแดงมันบ่มาเค็มได้เบิ่งเขาสิที่หมูแดง
ดึกใส่ได้บางอย่างเนี่ย
อืมหมดแดงมันบ่ ได้เอาได้เอาบ่จัก
เอาป๊อป เอาไปนวดใส่อีก
ไอ้นัวใจก็ยังเข้มอยู่ ไปเอาตาลอ่ะมา
อืม
เอายังใส่
ใส่ ใช่เราได้เป็นนัว
อืมแต่น้ำตาลน้ำตี
ใครสิไปใส่น้ำตาล บ่ มีแต่ว่าน้ำเปล่าใส่น้ำเอาน้ำมาปน
เอาน้ำมาปน
เดี๋ยวสิมันเค็มบ่
ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ็ดให้แม่ยากินครั้งแรกก็เข้ม
ตื่นเต้น
เฮ็ดเฮ็ดยังบ่ถึง
แน่เอ้ยว่ายังมาบอกเข้ม
เก็บมาแบบ
บ่บ่เข้มบ่เข้ม ถ้าบ่เกลือบ่เปื่อยจะอย่าใส่เกลือได้ก่อน
พอดีละ
สามโคกเด้ประดานเด้
เพื่อเขาใส่ผักพอดีบ่เข้ม
มาเพื่อ
อืม
สามโคกเดินซิมให้มันคือเก่าเด้
เฮา ขันเฮายุบใส่ผักเนาะ
อยากจะคือเก่าอยู่เด้อ
บ่เข้มบ่เข้มไปบ้าง
อีบ่บ่บ่เข้ม
พวกนี้สิใส่บักกอกได้บัด
เออเอาบักกอกมาใส่ให้พอแล้วไหม
ใส่อีหยัง
บ่ใส่ตำบักหุ่งนะ
ฝีมือ
บ่ได้ว่าใส่ก้อยไข่มดแดง
เวลา
เขาไปยัง
เอ้ยพี่น้อง
เอาสีแดงคือผ้าขาว
จะแต่งเขา
เตรียมแตง เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
ไปเองมาเต้น
แต่งยายเอาไปยัง
ไข่มดแดงเฮาพี่น้องเอ้ย
เอามายายมายายใส่จานมาแต่พัก
ต่อยไข่มดแดง
ใส่จานหน่อยนะ
แซ่บอยู่
นี่พักอันนี้นี่เป็นว่าใบอีหยังนี่ ด่างหรือว่าพักเออพักสมิกกันเอามา
เออพักสมิกนี่ไปใส่กับ
ธรรมดา
กับไข่มดแดง
ล้างเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่องล้าง
ถ้ากระเดาบ่เอาบ่บ่เอาหรอกนะ
กินไข่มดแดงแซ่บเด้
เออเอา
สีสันคือน่ากินแท้
โอ้
สีสันคือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
แม่น
นี่แหละอาหารสั่นสูงอาหารสั่นสูงหากินยาก
อาหารบ้านเฮาชั้นสูง
เห็นแม่แล้วกินค่ะดอกแล้วมาไปไทยแล้วมาเป็น
ไป <laughs> ไปพี่น้อง เอาอาหารไปเสิร์ฟ นี่ก้อยไข่มดแดง ปีกเป็ด สองแนวเนาะ
จ้า
เอาไป ปูให้เพิ่นกินอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าอยู่เตียงเพิ่นว่าป้าแม่นนอนเย็นนะ อ้าว ประมาณนี้ นี่แขกมากันเนาะ <laughs> นั่งนั่งครับ ตามสบาย
อ่ะเวทเขาเขาห่อนๆเด้อ
เพิ่นเดินทางมาเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเดินทางมาแต่เช้าพู้น
มาในแม่แต่เจ้าก็ได้มากินน้ำกัน
เขาห่อนๆเด้อ
กินแล้วเบิดแล้วครับโอ้ยกินก่อนเลย นั่งนั่งนั่ง นี่แม่แม่
ที่เขาคือคัก
<laughs>
กล้องเขาหน่อย นั่งน้ำกองความน่ะ สีแดง
<laughs>
กล้องเขาหน่อย
เด้
อืมจะได้กินไรเนาะ
มา
มามามาติ๊บเข่าอ่ะพี่เดชติ๊บเข่า
ติ๊บเขามาดิ นี่ก็เขาห่อนนี่
คือนั่งอยู่นี่
เขาเพิ่นเขาห่อนเด้
ห่อนห่อน
เขาเพิ่นนี่นะ เขาเพิ่นเขาห่อนเด้
ข้าวอีแม่หนึ่งเบิ่งยานี่
ขอเขามูลเยอะกัน
อ่ะติ๊บเข่าอ่ะ
ค่ะทุกวันน่ะกินนี่กัน
นั่งกินอยู่พื้นเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เปิดตอนข้าวน้อย
เขาหน่อยค่ะแม่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อาหารบ้านๆเด้อครับเนี่ย <laughs> ก้อยไข่มดแดง ตำ บักหุ่ง
ให้บายนี่ให้บายได้สาม บายจากบาทเนี่ยนะ
บ่ให้บ่ให้ไผบายเนาะครับมาพุ่นน่ะ สายป่าน
ชุดงามอาบน้ำหรือบ่น้องคือชุดงามเนาะ
<laughs> นั่งพี่เด้อครับ พี่ครับนั่งนั่งพี่ได้พอ เนาะ
นั่งนั่งนั่งลงนี่ไข่มดแดงเลยเด้อไข่มดแดงมดแดงเขาเลย
เดินทางมาจากนครพนมนะครับ ออกจากบ้านประมาณ ตีสี่ มาฮอดนี่ประมาณบ่ายโมงครึ่งเนาะ
เขียนแหงลงเขียนทอดว่ะชื่ออยู่นี่ข้างนี่
<laughs> เพิ่นว่าไกลแฮง ไปพี่น้อง
ไข่มดแดงจ้ามาเด้อ
<laughs> อันนั้น สาขามัน แม่ไอ้เส้นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เพราะนั้นก็บ่ทันรู้ชื่อเพิ่น <laughs> ไปเดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน ถ่ายบรรยากาศไว้
ไป
มาเด้อพี่น้อง ซุ่มแซวแมวโพงอีกเลยเนาะทางนี้
พี่น้อง
อันนี้คือขวหลังบ้านเนาะ <laughs> เฮ็ดใหม่เด้อเนี่ย ทางนี้แม่ครัวเพิ่นก็กินนี่แหละ
เดี๋ยวได้ทำใจเนาะ เห็ดมือ
กินแนวกินอาหารมา แต่ที่จริงเห็นกินแล้ว แต่พุ่นน่ะตอนเฮ็ดพุ่นน่ะพี่น้อง กินน้ำแน่ ถ้านั้นแขกเพิ่นก็กิน นั่งกินอยู่กล่องกระด้างนั่นแหละพี่น้องเขาก็กินต่างกันทางนี้
ว่าแต่กับโมงเช้า
มาแต่เก้าโมงเช้าหมู่บ่ฟ้าวมื้อมื้อแลงนี่ก็ยังมีอีก
กับมึงเรื่องมึงเหงาดิ
เออ
อืม
มื้อแลงเขาเจ้าสิเฮ็ดแบะบ่
อืม
มา
น่าจะแม่น
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดแบะเนาะสะดองเอื้อยจอยกับสาวปีใหม่ก็มาแต่เฮือนบุญบ่มาแต่ใส่บาตรบ่มื้อเช้านี่
ใส่บาตรไปเฮ็ดเวียกเลย
ไปใส่บาตรอยู่ดิ
ไม่ใช่
<laughs> ช่วงนี้มี
จ้าเดี๋ยวจังหน่อยจะสิย่างไปหาเพิ่น
ช่วงนี้มีแต่อันนั้นเนาะมีแต่งานเนาะช่วงปีใหม่นี้เนาะ
วันนี้
งานนั้นงานนี้
ได้บัดนี้
เออเริ่มมาเบิดแล้ว
กับบุญบ้านนั่นบ้านนี้ได้บัดนี้
ผูกขอกผูกแขนจังซี้เนาะโอ้ยอย่าเข้าซอกน้ำอีกโอ้ขวักน้ำใบๆ
กินขวักใบใบ
<laughs> นี่พี่น้องผักกะเหลาแซ่บๆนี่อันนั้นมันบ่ขมเนาะพอดีกินกับก้อยไข่มดแดงนี่เฮาก็
กำลังงงแสบไปดี
เอาก้อยไข่มดแดงมากิน
ลาบปลาเนาะ
แซ่บบ่ได้โดดตำบักหุ่ง
ตัดนะ
ลาบปลาเหนียวเหนียว
ไปพี่น้อง
มันยังกินดีนะ
เดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้า
วิวเผามึงอย่าตอนก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนแรกเนาะเพราะว่าเฮาสิ
นี่ว่าเดี๋ยวมาเขาพี่มาขอบคุณซ่าลงไปแล้วกัน
กินดองเขาเอิ้นกินดองอะไรเนาะสองฝั่งเนาะ
ตำไปกูกินกับเบิดสองจานนี่มันลึกอยู่เลย
คล้ายๆกินดอง
ได้แม่ก็สิอยากเมื่ออาดม่วนนะเนาะแม่เนาะ
<laughs> อันนี้ก็คนไทยคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาได้จักมื้อแล้วแม่
สิบสิบวันละ
สิบ สิบวันแล้ว <laughs> ม่วนบ่เป็นจังได๋โอ้ต้องเล่น
ไม่อยากกลับเลย
<laughs> ไม่อยากกลับแล้ว <laughs> มีคนบ่อยากกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
เรากินโมตีเนาะเราหลดอยู่ได้แม่
เออ
ดูดีนั่ง
เนาะ
แม่แต้วกินได้ทุกอย่าง
<laughs>
เฮ็ดให้ยังกินเรากิน เรากินได้
เออ
เขากินยังไงเราก็กินได้
เออ
กูยังพูดอยู่เด้
แม่นเด้
งานเมืองไทยกูมีเจแน่กูสิตายอยู่คนเอากระดูกทิ้ง
<laughs>
ไม่ต้องกลับมา
เนาะ
ต้องมาล่าเลยข่อยบ่ได้มาเลยคะแนน
เรากินง่ายอยู่ง่ายแบบข้าวกับอันนั้นบ้านเฮาหลายเซยเนาะ
ไปซื้อป่นปลาทูเพิ่นก็ว่ามีปลา
ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ อี พี หน้าว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ตอนแรกบรรยากาศเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบ๊ายบาย